โอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆสำหรับทีมชาติไทยของเราครับถล่มศรีลังกาคาบ้านไปสี่ประตูต่อศูนย์แล้วจูดเบลกับธนวัฒน์เนี่ยโชว์ฟอร์มโหดโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับจูดยิงไปสองประตูธนวัฒน์ยิงไปหนึ่งประตูมาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนนะครับที่เกมนี้ผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นปฏิวัติคำไหมส่วนเซนเตอร์คู่กลางสองคนเป็นภาษาเหมิบูลยืนคู่กับณัฐพงษ์แบ็กซ้ายเนี่ยก็เป็นนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาก็เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็มีธีรทรมีสารัตอยู่เย็นมีธนวัฒน์และก็มีเสกสรรราตรีตัวรุกเนี่ยก็มีธีรศักดิ์เผยพิมายกับชนาธิปสงกระสินซึ่งรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของธีรทรนะครับจะมาเป็นตัว support นิโคลัสมิเกลสันมากกว่าสำหรับครึ่งแรกเพราะให้นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยเติมเกมรุกไปเลยแล้วธีรทรเนี่ยลงมายืน support จะเป็นการสลับตำแหน่งกันอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามโดยรูปเกมในช่วงเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรามาแบบกระหายการชนะเนื่องจากมีการเดิน pressing แดนบนตั้งแต่ต้นเกมเลยคือไล่จนถึงหน้าปากประตูของศรีลังกาแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยความเสียเปรียบของเราอย่างเดียวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่ศรีลังกาแต่ละคนนั้นรูปร่างค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรับและก็ตรงกลางเนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะมากนะครับเราก็อาศัยจังหวะโฉบเฉี่ยวนะครับความสามารถเฉพาะตัวการพิงบอลการบังบอลส่วนศรีลังกาเนี่ยใช้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งมากกว่าแล้วตัวรุกของเขาเนี่ยเหมือนจะมีตัวจี๊ดเพียงแค่คนเดียวก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ดบวกกับเหมือนจะขึ้นเกมเนี่ยผิดฝั่งดันมาขึ้นฝั่งนิโคลัสมิเกลสันครับ <laughs> แล้วจะเอาความเร็วมาเทียบกับนิโคลัสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยศรีลังกาค่อนข้างเกมรุกตันแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยเซตบอลหาช่องหาจังหวะกันได้นะครับแต่ในเรื่องของการยิงการจบสกอร์เนี่ยมันก็มีน้อยจริงๆกับไทยเรานะครับโดยเฉพาะช่วงห้านาทีแรกของเกมนะเราพยายามจะเจาะหาวิธีเข้าทำโดยตลอดโดยจะเน้นฝั่งนิโคลัสนี่แหละครับเป็นทีมเส้นฝั่งซ้ายในเกมรุกแล้วการจัดตัวของโค้ชฮัสซันเนี่ยมีข้อแตกต่างกันชัดเจนเลย texture ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยเฉพาะตำแหน่งตรงกลางนะครับมีธีราทรเอยสารัตอยู่เย็นเอยแล้วก็เสกสรรราตรีแล้วก็จะมีชนาทิพย์เนี่ยมาร่วมวงเล่นตรงกลางด้วยข้อแตกต่างก็คือธนวัฒน์เนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ออกบอลชัวร์ออกบอลดีดูแล้วไม่ค่อยเสียบอลมากเท่าไหร่เป็นผู้เล่นที่เล่นง่ายแต่ว่าความแม่นยำการโยนบอลยาวเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับส่วนธีราทรเองก็เป็นตัว support นิโคลัสมากกว่าไม่ได้ค่อยสวิตช์บอลอะไรมากมายนะครับเอาธนวัฒน์เนี่ยลงมาแทนส่วนสารัตก็เป็นตัวโฮบอลครับจากหลังไปหน้าจากตรงกลางมาหลังบ้างประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของเราชนาทิพย์ก็จะเป็นตัวรุกไม่ให้เล่นบอลตรงกลางมากเกินไปเนื่องจากจะ support แรง support พละกำลังด้วยมันก็เลยทำให้รูปเกมของไทยเราถึงแม้ว่าเจาะศรีลังกาไม่ได้ในช่วงสิบนาทีแรกนะครับแต่ก็ยังมีจังหวะยิงไกลของธนวัฒน์นี่นะครับที่ โอ้โหยิงไกลอย่างยอดเยี่ยมมากสำหรับประตูแรกของเราที่ขึ้นนำศรีลังกาตั้งแต่นาทีที่เจ็ดของเกมการแข่งขันเลยโดยประตูนั้นครับเหมือนเราจะพยายามเซตบอลเคาะบอลต่อบอลกันมาหลายจังหวะนะครับกับริมเส้นฝั่งซ้ายไม่พยายามเปิดนะพยายามจะเล่นบอลกับพื้นมากกว่าแล้วประกอบกับธนวัฒน์เนี่ยพลิกบอลออกจากผู้เล่นแนวรับศรีลังกาได้พอดีนะครับมีพื้นที่ให้ส่องมีเวลาให้คิดสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจยิงเลยครับก่อนที่บอลเนี่ยจะพุ่งใส่สายเสียบเสาเข้าไปเลยเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหพอได้จังหวะนั้นปั๊บประตูนั้นปั๊บเนี่ยรูปเกมก็เหมือนไทยเราชั่งน้ำหนักแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถเอาศรีลังกาอยู่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการจบสกอร์มากเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกแหละแนวรับศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างยืนตำแหน่งดีเลยแล้วรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับเราก็อาศัยจังหวะยิงไกลยังไม่ค่อยเจาะไปพื้นที่สุดท้ายได้มากเท่าไหร่จนเข้าสู่ช่วงนาทียี่สิบของเกมศรีลังกาก็เริ่มที่จะมีจังหวะโต้กลับบ้างมีจังหวะขึงเกมรุกอยู่บ้างแล้วอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็น่าจะเป็นสภาพสนามแหละครับที่ดูเหมือนจะแข็งกระด้างไปนิดนึงนะจังหวะบอลเด้งจังหวะการ first touch เนี่ยดูแล้วผู้เล่นไทยของเราจะหลุดจะลั่นบ่อยครั้งเลยจากที่ผู้เล่นจับบอลเนียนๆทั้งธีราทรชนาธิปเอยเนี่ยก็ลั่นกันไปอยู่เยอะนะครับต้องแต่งประมาณ สองถึงสาม จังหวะมันก็น่าจะเป็นปัญหาด้วยแหละครับก็เรียกว่าสำหรับครึ่งแรกเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปเรายังสามารถ control เกมของเราได้อยู่แต่ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้การจัดตำแหน่งจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เน้นตรงกลางเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันทำให้เกมรุกริมเส้นของเราก็โดนปิดตายเหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขึ้นบอลเลยฝั่งซ้ายก็ยังมีนิโคลัสที่พยายามจะมุดจะพาบอลไปข้างหน้าเสมอแต่ว่าในส่วนของครึ่งแรกครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนั้นรู้สึกว่าศรีลังกาตัวรุกของเขาจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเล่นกินตัว หนึ่งหนึ่ง เนี่ยในช่วงต้นของครึ่งแรกนิโคลัสเอาอยู่กับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับคือเอาอยู่ทุกจังหวะเลยไม่ว่าจะเป็นการแตะวิ่งแข่งการโยกซ้ายขวานิโคลัสก็เอาอยู่แต่พอเล่นไปเล่นมาครับกลายเป็นโดนใบเหลืองจากการกระชากของผู้เล่นหมายเลขสิบศรีลังกาเองบวกกับฝั่งขวาเนี่ยโค้ชศรีลังกาเหมือนจะจุดอ่อนวิงแบ็กของเราซ้ายขวาด้วยนะครับก็เจาะทางสุพนันบ้างสุพนันเนี่ยก็ขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะหลุดตำแหน่งไปซึ่งสองครั้งจะๆที่ศรีลังกามีโอกาสได้ฟรีคลิกจากจังหวะการเลี้ยงกินตัวแล้วเราก็ทำฟาวล์เรียกว่าเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นกันเลยแต่ว่าในครึ่งแรกครับถึงแม้ว่าเราจะมีเป๋อยู่บ้างนะเพราะว่าศรีลังกากดดันอย่างหนักก็ยังคงรักษาสกอร์นำ หนึ่งศูนย์ เอาไว้ได้นะครับรักษาความได้เปรียบก่อนที่จะมาเริ่มกันในครึ่งหลังต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องแก้หลายจุดเลยพอพักครึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเน้น pressing แต่ว่าเป็นเน้นแพ็คและก็รับแดนตัวเองเพื่อที่จะรอใส่จังหวะโต้กลับซึ่งดูรูปเกมแล้วเนี่ยศรีลังกาค่อนข้างครองบอลเยอะกว่าหลังจากผ่านหกสิบนาทีแรกไปของครึ่งหลังมีจังหวะบุกซ้ายบ้างบุกขวาบ้างแต่เกมรับของเราเนี่ยยังเอาอยู่กับวิธีการนี้นะครับแล้วจังหวะส่วนใหญ่ครับศรีลังกาเองก็ยังไม่ถึงกับมีความน่ากลัวในพื้นที่สุดท้ายมากเท่าไหร่ซึ่งก็ยังเจาะไทยเราไม่ได้ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะจนคนสั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนในนาทีที่หกสิบของเกมนะครับเปลี่ยนเอาจูดเบลลงมาเปลี่ยนเอาสุปโชคลงมาเพื่อเน้นเกมโต้กลับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปรับเยอะแล้วให้ศรีลังกามีโอกาสทะลุทะลวงมีโอกาสเลี้ยงกินตัวหรือว่า ครอสซ้ายขวาเนี่ยโอกาสจะเสียประตูมันก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งก็เลยทำให้เราเปลี่ยนตัวมาทันทีนะครับธีราทรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วดูเหมือน speed เกมของศรีลังกาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอกเลยครับสรีระร่างกายมีส่วนสำคัญมากในการขึ้นตันกันทั้งพื้นที่ตรงกลางทั้งพื้นที่แนวรับของเราเนี่ยพอชนกัน สามสิบจังหวะแล้วเรามียุบกว่าศรีลังกานะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าไทยเราเยอะมากนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลยครับก็คือการเปลี่ยนตัวจูดเบลกับสุภโชคลงมานะเพราะนาทีที่ หกสิบห้า นะครับกลายเป็นว่าศรีลังกาบุกเพลินๆอยู่ดีๆแต่ว่าไทยเราก็อาศัยจังหวะแบบนั้นแหละครับบอลมาถึงสุภโชคก่อนที่จะโยกหนึ่งจังหวะแล้วก็เห็นจูดเบลเนี่ยยืนโล่งๆครับแล้วตักบอลยาวๆเข้าหัวจูดเบลเลยปั่นเข้าหัวแล้วจูดเบลก็พุ่งโขกแบบสวยงามเต็มหัวเลยจังหวะนั้นนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำของไทยเราสองต่อศูนย์แล้วก็เป็นการเดบิวต์ประตูแรกของจูดเบลกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยโอ้โหก็เป็นจังหวะที่น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างดีนะครับคือน่าจะมาตั้งแต่เกมที่เราพบกับไต้หวันแล้วเพราะได้จุดโทษในวินาทีสุดท้ายของเกมก่อนที่จะมาซัดประตูนี้โขกสวยๆครับเป็นประตูขึ้นนำสองต่อศูนย์ให้กับไทยเราแล้วมาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นกองหน้าตัวความหวังของไทยเราก็ได้นะครับลูกแบบนี้แหละครับที่ตัวรุกของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะขาดหลังจากที่ไม่ใช่ธีรศิลป์แล้วเนี่ยลูกหัวลูกโขกแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นมากเท่าไหร่นะครับก็มีจูดเบลเหมือนจะครบเครื่องนะในตำแหน่งตัวรุกทั้งการเคลื่อนที่เอ่ยทั้งการเล่นลูกกลางอากาศเอ่ยแล้วพอเราได้ลูกที่สองมาครับจังหวะ timing อะไรมันก็ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยจากที่ศรีลังกาเจาะเรายังไม่ได้นะครับก็ยิ่งทำให้พวกเขาเนี่ยเร่ง speed มากยิ่งขึ้นความผิดพลาดมันก็เริ่มตามมาด้วยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือการสลับตำแหน่งระหว่างนิโคลัสมิเกลสันกับสุพนันท์บุรีรัตน์ครับและจังหวะเลยครับที่เรามีการสลับเล่นเกมรุกกันแต่เกมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเกมรุกเนี่ยเรามีเปลี่ยนตำแหน่งบ้างพอขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วศรีลังกาดันขึ้นสูงเราก็มีพื้นที่แนวหลังมากยิ่งขึ้นในการทะลุทะลวงโดยเฉพาะนิโคลัสเนี่ยโอ้โชว์ความโดดเด่นมากนะครับทั้งแย่งบอลเอยเติมเกมรุกริมเส้นเนี่ยวิ่งจ๋าๆเลยจนเล่นไปเล่นมาครับเข้าสู่นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เราก็มาได้ประตูทิ้งห่างสามต่อศูนย์จากพรรษาเหมวิบูลย์ครับจังหวะนั้นก็ยังเป็นนิโคลัสนี่แหละครับที่ตักบอลไปเข้าหัวพรรษาเลยก่อนที่จะขึ้นโขกแบบสวยงามและเป็นประตูที่ปิดตายศรีลังกาได้เลยนะครับกับการมีลุ้นเข้ารอบเพราะว่าเขาเองก็มีลุ้นเข้ารอบนะแล้วก็กลายเป็นไทยเราเองที่โอกาสเข้ารอบสดใสกันเลยครับในคราวนี้ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับก่อนที่นาที เก้าสิบ นั้นจูดเบลจะมายิงปิดกล่องของจริงตอกฝาโลงศรีลังกาคาบ้านทันทีครับด้วยลูกยิงที่เฉียบคมเอามากๆพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ชี้ไปที่ธงชาติไทยในเสื้อเลยนะครับน่าจะภูมิใจกับทีมชาติที่สามารถยิงสองประตูได้ในเกมเดียวและก็สุดท้ายจบเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่ชนะในเกมนี้ win win the goal ครับสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคาบ้านกันในทันทีส่งผลให้ตารางคะแนนอัปเดตมาตอนนี้นะครับไทยเราก็ขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งของตารางชั่วคราวซึ่งก็ต้องไปรอลุ้นอีกเกมหนึ่งระหว่างเติร์กเมนิสถานเจอกับไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันต้องลุ้นให้เติร์กเมนิสถานครับเสมอหรือไม่ก็แพ้ไต้หวันเราก็จะเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ารอบแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกมต่อไปของไทยเราครับจะพบกับเติร์กในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี หกเก้า ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแมตช์ชี้ชะตาเลยนะครับว่าจะได้เล่นถ้วยชิงแชมป์เอเชียหรือเปล่าเพราะว่ารายการนี้มันเล่นชิงแชมป์เอเชียแล้วเอาเพียงแค่ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นเข้ารอบนะครับอันดับสองไม่ได้เข้านะก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามและให้กำลังใจฟุตบอลทีมชาติไทยไปด้วยกันเกมนี้ถือว่าเล่นดีแล้วผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงรอเชียร์กันต่อเกมสุดท้ายเกมหน้าเจอกับเติร์กนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย